สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็วันว่างๆนะคะ วันนี้อยากจะมาคุยในส่วนของการทำ5บทบาทแบบหน้างานจริงเลยเนาะ การทำ5บทบาทแบบหน้างานจริง ว่าเราจะทำเคสกับโค้ชของเราได้อย่างไรนะคะ ต้องก่อนอื่นสำหรับมัดเองนะคะ เรามาทวนกันก่อนแล้วกัน5บทบาทว่ามีอะไรบ้าง 5บทบาทคือทำให้โค้ชและก็ ทีมงานของเราหรือคนลูกค้าหรือ guest speaker ที่จะมาทำเคสกันเนี่ยค่ะ เราสามารถทำเคสกันได้ง่ายมากๆเลยก็คือ1เลย5บทบาทบทบาทแรกก็คือโปรโมทถามนำซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะโปรโมทถามนำ1เลย เวลาลูกค้ามาถึงโต๊ะแล้วนะคะ เราต้องรีบจัดแจงให้เขานั่งให้เรียบร้อยเลย แล้วการนั่งนะคะ ก็ต้องให้เขาอยู่ตรงข้ามกับโค้ชของเรา แล้วก็ให้เขามองไม่เห็นอะไรเลย คือเห็นจุดสนใจของเขาก็คืออยู่ที่โค้ชอย่างเดียวเลย ให้เขาหันหน้ามาหาโค้ชนะ แล้วก็ เราก็ดูทำเลเอาว่าโต๊ะไหนที่สามารถที่แบบว่าเขาสายตาเขาไม่วอกแวกไปที่อื่น จุดสนใจอยู่ที่โค้ชเพียงคนเดียวนะคะ นั่นก็คือเริ่มต้นเลย แล้วก็ที่สำคัญคือพอมาถึงที่โต๊ะแล้วนะคะ เราก็จะรีบนั่งแล้วก็ คือรีบโปรโมทเลยนะคะ อย่ารอให้เกิด dead air อย่ารอให้เกิด dead air เพราะอะไร เพราะว่า พอมาถึงแล้วก็มองหน้าไปมองหน้ามา แล้วยังไงต่อ คือมันจะเหมือนสถานการณ์ที่แบบว่านิ่งเงียบไปแล้วก็ไม่รู้มีใครจะขึ้นก่อน สิ่งสำคัญที่สุดเลย เคสของใคร เราจะต้องรีบโปรโมทเขาก่อน โปรโมทลูกค้าก่อนหรือ guest speaker ที่มานะคะ วิธีการโปรโมทลูกค้านะคะ แบบฉบับแบบง่ายๆเลยก็คือโปรโมทโปรไฟล์ของเขาเบื้องต้นก็คือเขาชื่ออะไร อาชีพอะไร เขามีความสนใจในเรื่องอะไร เหมือนบางคนอาจจะมีความสนใจในเรื่องของสุขภาพ บางคนอาจจะสนใจในเรื่องของรูปร่าง บางคนอาจจะมาเพราะทำเคสส่งโค้ชหรือบางคนอาจจะมาแบบว่า เพื่อนของเราอะแล้วเราชวนมาเราก็อาจจะพูดเบื้องต้นให้โค้ชพอทราบ แต่ว่าจริงๆก่อนที่จะมาทำ5บทบาทกันเนี่ยคือทุกคนก็มีการ B3 กันอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ ก็คือมีการบอกโปรไฟล์ข้อมูลลูกค้าคร่าวๆให้กับโค้ชอยู่แล้ว แต่หน้างานจริงอะเราควรจะ ถามนำไปด้วยว่าคนเนี้ยเขามีปัญหาเรื่องของสุขภาพยังไง บางคนอาจจะเป็นเบาหวาน เอาเท่าที่บอกได้เท่าที่พูดได้ เรื่องบางเรื่องบางทีเรารู้แล้วเขาก็รู้ว่าเรารู้แต่เราไม่สามารถที่จะมาบอกต่อหน้าโค้ชได้ บางเรื่องก็อาจจะไม่ต้องพูดหมดก็ได้ ในจุดที่ลูกค้าไม่สบายใจ เราก็เลือกพูดในจุดที่เขาโอเค ถ้าเขาบอกว่าอ๋อฉันมีปัญหาเรื่องของเบาหวานนะไอ้แบบเนี้ยเราสามารถ ถามนำให้กับโค้ชของเราได้เลยว่าอ๋อเคสนี้เขามีปัญหาในเรื่องของสุขภาพค่ะโค้ชคือเขามีเบาหวานนะเขามีความดันสูงนะหรือคนนี้เขาบอกว่าเอ้ยคนนี้อาจจะเขาอยากมาสนใจโปรแกรมรีบอร์นเพื่อที่อยากจะไปแต่งงานหรืออะไรก็แล้วแต่คือเราสามารถบอกได้เลยตอนนี้คือสายตาบอกไม่ถูกเลยว่า <laughs> ต้องอยู่ที่หน้าจอใช่ไหม เนาะอ่ะนี่ก็คือโปรโมทแล้วก็ถามนำเขาเบื้องต้นว่าเราชวนเขามาเพราะอะไรหรือเขามีความสนใจในเรื่องอะไรมากที่สุด นี่ก็คือเรื่องแรกที่เราต้องรีบโปรโมทเลยให้เขาเป็นบุคคลสำคัญหรือเป็นคนสำคัญที่พอมานั่งโต๊ะเราต้องโปรโมทเขาก่อนพอโปรโมทเขาเสร็จเราก็จะโปรโมทโค้ชซึ่งหลายๆคนก็ทราบอยู่แล้วในหลักการของการโปรโมทโค้ชเนาะก็คือโปรโมทยังไงให้โปรไฟล์ของโค้ชใกล้เคียงกับเคสมากที่สุด ก่อนที่เราจะมาทำเคสกับโค้ชเราก็พอจะรู้โปรไฟล์ของโค้ชแล้วใช่ไหมแล้วก็เราพูดจุดเด่นของโค้ชอะไรก็ได้ให้อย่างน้อยต่อให้ไม่มีความเหมือนที่จะโปรโมทโค้ชเลยแต่เราจะต้องโปรโมทให้ฉลับหรือใกล้เคียงกับเคสมากที่สุดเลยนี่คือปัจจัยสำคัญและหัวข้อสำคัญเลยที่พอโปรโมทโค้ชมาให้โค้ชดูมีมูลค่าด้วยให้ชั่วโมงของการทำเคสเนี่ยค่ะเขาตั้งใจมากเพราะเดี๋ยวหลังจากนี้คือโค้ชเราก็จะไปทำเคสอื่นหรือเรานัดกันยากมากๆหรืออะไรก็แล้วแต่ พูดยังไงก็ได้แต่ไม่ต้องพูดโปรโมทโค้ชซะยาวเฟ้ยเลื้อยจนเขาแล้วโค้ชมึงคือใครอะไรยังไงคือพยายามพูดให้กระชับแล้วพูดให้ตรงกับจุดที่ลูกค้าสนใจมากที่สุดนี่คือหลักการโปรโมทโค้ชซึ่งมัดเองก็ไม่ได้มาพูดในตอนนี้วันนี้สิ่งที่มัดมาคุยก็คือคุยในจุดที่ว่าจากหน้างานจริงว่า วันนี้การทำ5บทบาทและทำให้โค้ชกับเราเนี่ยทำงานด้วยกันได้ง่ายมากๆเลยเนาะนี่คือหัวข้อแรกเห็นไหมหัวข้อแรกก็มีความสำคัญเยอะเยอะมากมายเลยว่าเราจะต้องพูดอะไรยังไงบ้างอ่ะ พอโปรโมทถามนำเสร็จเรียบร้อยแล้ว โค้ชเขาก็จะมีการทักทายพูดคุยอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่แล้วให้ เคสที่มาเนี่ยค่ะเกิดรอยยิ้มเกิดเสียงหัวเราะหรือเกิดความประทับใจอะไรบางสิ่งบางอย่างภายใน3วินาทีแรก ซึ่งโค้ชเราก็คือชั่วโมงบินแต่ละคนก็ค่อนข้างจะสูงอยู่แล้วเขาก็มีประสบการณ์ทางด้านนี้ในเรื่องของการเปิดใจคนภายใน3-5วินาทีแรกให้เขามีรอยยิ้มให้ ลูกค้าคือเกิดเสียงหัวเราะหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่นี่คือหลักการหัวข้อแรกเลยนะโปรโมทถามนำ2ก็คืออะไรตั้งใจฟังพูดเสริมหลายๆคนตีโจทย์คำว่าตั้งใจฟังอ่ะน่าจะพอเข้าใจนะการตั้งใจฟังคือเราจะไม่เล่นโทรศัพท์มือถืออะไรใดๆทั้งสิ้นนอกจากเราเอาโทรศัพท์มาแล้วเราก็คว่ำไว้เลย เพื่อที่จะอัดเสียงเวลาโค้ชทำเคสให้กับเรานี่คือหนึ่งเรื่องที่เราจะต้องเตรียมเลยนะบางคนอ่ะไม่เคยทำเคสกับโค้ชคนนี้เลยอย่าลืมที่จะอัดเสียงโค้ชคนนี้ อัดเสียงเลย ตั้งใจฟังคือการไม่วอกแวก ตั้งใจฟังโค้ชพูด ตั้งใจฟังลูกค้าพูด และพยักหน้า เขาเรียกว่าการรับส่งกับโค้ชอะเวลาโค้ชพูดอะไรลูกค้าบางคนเราไม่เหมือนกันบางคนก็ตั้งใจฟังเขาก็พยักหน้าเขาก็ฟังฟังแต่บางคนเขาไม่ได้ตั้งใจฟังขนาดนั้นเขาสายตาไปดูไอ้อื่นเขาก็เล่นโทรศัพท์เขาอะไรก็มันแล้วแต่กรณีต่อแต่ละเคสด้วย นี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำคือเราต้องตั้งใจฟังก่อน เราต้องเป็นนักเรียนที่ดี ฟังโค้ชพูด แบบตั้งอกตั้งใจมากๆเลย เหมือนเรามาเรียนรู้ใหม่เลย เหมือนเราเป็นคนใหม่ด้วยที่เราจะตั้งใจฟังโค้ชเพื่อที่ถ้าเราตั้งใจฟังแล้ว เราคิดว่าเพื่อนของเราตั้งใจฟังด้วยไหมตั้งใจฟังแน่นอนเนาะเราไม่เล่นโทรศัพท์เพื่อนก็ไม่เล่นเราไม่ลุกไปไหน เพื่อนก็ไม่ลุกไปไหนแน่นอน นี่คือหนึ่งตั้งใจฟังแล้วก็สอบในหัวข้อเดียวกันคือพูดเสริมหลายๆคนซึ่งตอนที่มัดไปทำเคสกับทีมงานนะ คำว่าพูดเสริมอ่ะเราก็จะบอกว่าพูดเสริมไม่ใช่พูดสอด ไม่ใช่พูดแทรก ไม่ใช่พูดแบบพูดสวนขึ้นมาหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นทำให้ทีมงานหลายๆคนตีความผิดคำว่าพูดเสริม พูดเสริม จนทำให้เขารู้สึกเขาไม่กล้าพูดอะไรเลย กลัวจะไปขัดโค้ชกลัวจะไปแทรกโค้ชกลัวจะไปอะไรใดๆทั้งสิ้น แต่ความหมายของการพูดเสริมในที่นี้คือ สมมติว่าเคสเขาเป็นเบาหวานอยู่ แล้วเรามีลูกค้าที่เป็นเบาหวาน เราก็บอกเราก็แค่ยกมือก็ได้หรือว่าบอกโค้ชคะหนูขอแชร์ตรงนี้นิดนึงค่ะ พอดีว่ามันตรงกับลูกค้าเลย พอดีหนูดูแลลูกค้าที่เกี่ยวกับเบาหวานอยู่เดี๋ยวหนูจะมาแชร์ให้ฟัง นี่แหละคือการขออนุญาตที่จะพูดเสริม แต่ไม่ใช่ว่ากลัวว่าจะขัดโค้ชไม่ได้โค้ชไม่ได้อะไรอยู่แล้ว แต่แค่ว่าเราต้องรู้จังหวะ การพูดสอดพูดแทรกคือหมายว่าชวนเขาคุยเรื่องอื่น สมมติเราไม่ได้เจอกับ เคสมานานมากแล้วอะไม่เจอเคสนานมากแล้ว แล้วก็เราก็ไปพูดประมาณว่าเฮ้ยแกเป็นไงมั่งไปอยู่นู่นนี่คือไปออกนอกเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับการที่จะพาเขามาคุยในวันนี้ค่ะ นี่คือการพูดนอกเรื่อง หรือพูดสอดขึ้นมาหรือเป็นอะไรที่ไม่ได้ตรงกับเรื่อง หรือบางครั้งอาจจะเป็นเรื่องเดียวกันที่ตรงแต่โค้ชกำลังอธิบายอยู่ แล้วเราพูดขึ้นมาผงๆขึ้นมาเลย แต่รอจังหวะที่พอโค้ชหยุดหรือโค้ชหายใจหรืออะไรก็แล้วแต่เราแค่บอกว่าโค้ชคะหนูขอแชร์ตรงนี้นิดนึงค่ะ นี่คือคำพูดง่ายๆที่เราจะเข้าประโยคได้ง่ายมากๆเลยนะ หนูขอแชร์หนูขอพูดเพิ่มเติมหนูขอเสริมตรงนี้นิดนึงค่ะ อะไรแบบเนี้ยโค้ชเขาก็ยินดีที่จะให้เราพูดหรือเราแชร์หรือเราเสริมได้เลยนะคะ นี่คือการตั้งใจฟังพูดเสริม แต่บางคนตีความว่าพูดเสริมจนไม่อยากพูดอะไรเลย กลัวจะไปขัดโค้ชไม่ใช่ หรือบางทีเขาบอกว่าเขาปวดประจำเดือน แล้วเรารู้สึกเราก็เป็นคนหนึ่งที่เคยปวดประจำเดือนมาเหมือนกัน เราสามารถพูดเพื่อแชร์ซึ่งกันและกันหรือแชร์ประสบการณ์ของเราได้ ในเรื่องที่เขากำลังคุยในหัวข้อเดียวกัน นี่คือการพูดเสริมโอเคไหม นี่พูดเสริมนะ แล้วก็ในส่วนของข้อที่3อะไรเอ่ย เตรียมอุปกรณ์ ถ้าตอนออฟไลน์อ่ะคือเราต้องรู้เลยว่านี่เคสของเรา เราต้องรู้เลยว่าเคสของเราสิ่งที่เราจะต้องเตรียมคืออะไรบ้าง การไปทำเคสนอกสถานที่หรือไปทำที่ shop หรืออะไรหนึ่งเลยแฟ้มสปอนเซอร์ work plan ปากกากระดาษ เตรียม โปรตีน เตรียมกาแฟ เตรียมน้ำขวดหนึ่งขวดเล็กๆ นี่คือการเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างเลยที่เตรียมความพร้อมหรือเรามี before after ของเคสที่เราแบบว่าเอ้ยใกล้เคียงเขาเรารีบไปหามาเลย หรือใครจะมีแฟ้มอัลบั้มไว้เหมือนมัดเองก็มีแฟ้มอัลบั้ม before after ของลูกค้าที่มัดดูแลอยู่แบบเนี้ยค่ะ เราก็คือก็ต้องเตรียมมาไว้ด้วย นี่คือการเตรียมอุปกรณ์แล้วถ้าสำหรับในออนไลน์อะคะ ถ้าในออนไลน์นะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมเลย เราต้องมีสไลด์เกี่ยวกับการสปอนเซอร์ เรามีกันหรือเปล่า สไลด์ของการสปอนเซอร์ หรือถ้าเกิดเราบอกว่าเรายังไม่มี เราต้องรู้แล้วว่าเคสเราจะมีการทำเคสอะเราไปขอโค้ชเราก่อนเลยนอกรอบเพื่อแสดงความเป็นมืออาชีพ การเตรียมอุปกรณ์นี่คือการแสดงความเป็นมืออาชีพนะ เป็น professional ที่เราจะต้องแบบว่ามีพร้อม ไม่ต้องรอให้โค้ชมี แต่เอาจริงๆ คือโค้ชเราทุกคนคือมีอุปกรณ์อยู่แล้ว แต่ถ้าจังหวะไหนที่โค้ชอาจจะลืมแฟ้มสปอนเซอร์แบบเนี้ยตายเลยไหม หรือบางทีโค้ชเราอาจจะลืมเครื่องวัดมวลแล้วเราไปบ้านเขาไปกันยิ้มยิ้มกันแบบว่าน่าเจือเลยแหละ นึกออกไหมคือไอ้นี่คือเราต้องเตรียมความพร้อม อย่ารอให้โค้ชต้องเอามา เพราะจริงๆโค้ชมีแต่แค่ว่าเราจะต้องเอามาเอง สมมติว่าพอออฟไลน์นะออฟไลน์ก่อนสมมติออฟไลน์ไปนั่งกันเสร็จ แล้วก็โค้ชก็กำลังจะหยิบแฟ้มสปอนเซอร์ของเรามา เราต้องแสดงความเป็นมืออาชีพโดยการหยิบมาก่อนเลย บอกว่าโค้ชนี่ค่ะหนูเตรียมมาให้แล้วนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ นู่นนี่นั่น นี่แหละคือ professional หรือออนไลน์นะ ถ้าออนไลน์ก็คือ จะอารมณ์แบบว่า เราจะต้องมีพวกสินค้า ที่เราต้องพกมา ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนกาแฟก็ถือในช่วงจังหวะที่เขาคุยในเรื่องของ part สินค้า สมมติคุยกันเรื่องเอสโปโรซาแบบเนี้ยเราก็มีนี่ค่ะเธอนี่เป็นแบบนี้รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ นี่คือเราต้องมีโชว์ให้เขาดูให้เขาเห็นคือการเตรียมความพร้อมทุกอย่างเลย นี่ในหัวข้อของการเตรียมอุปกรณ์เนาะเราก็ต้องเตรียมให้พร้อม อย่าไปรอให้โค้ชต้องเอามานะคะ บอกเลย หัวข้อที่ 4 ก็คืออะไร Why I join ไอ้นี่แหละสำคัญที่เราจะต้องพูด เพราะสมมติว่าบางทีจังหวะของคำว่า why join บางทีอาจจะไม่ได้มา run อยู่ในหัวข้อที่ 1 2 3 และ 4 บางทีอาจจะพูด why join ในสุดท้ายก่อนที่โค้ชคุยสปอนเซอร์รีบอลเสร็จแล้ว แล้วโค้ชเขาจะส่งให้เราเองว่าสมมติสำหรับมัดนะที่เวลาทำเคสให้กับทีมงานมัดก็จะคุยเสร็จแล้วไม่ว่าจะปิดรีบอลได้หรือไม่ได้มัดก็จะบอกว่าเดี๋ยวพี่ลองดูนะว่าทำไมพี่เขาถึงตัดสินใจที่จะเข้าโปรแกรมรีบอลนี่แหละคือคำถามที่มัดจะส่งให้ทีมงานมัด why join หรือบางคนอาจจะพอคุยในส่วนของหัวข้อเกี่ยวกับการออกกำลังกาย คือใน part ของ part ที่คุยในเรื่องของการลดแบบผิดวิธีอะแล้วเราเป็นหนึ่งคนที่เป็นนักกีฬาอยู่แล้ว หรือเราเป็นคนที่ออกกำลังกายอยู่แล้วอะเราสามารถ why joy ตรงจุดนั้นได้เลย แล้วก็อาจจะบอกขอโค้ชว่าโค้ชคะหนูขอแชร์ตรงนี้เลย เพราะหนูเป็นหนึ่งคนที่ออกกำลังกายหนักๆมาก่อนเลยก่อนที่จะมารู้จักรีบอนนี่แหละเราก็สามารถ why joy เราได้ช่วงนั้น หรือถ้าเราไม่ได้มีจังหวะ หรือไม่ได้มีอะไรที่ตรงกับเราเลยตั้งแต่ที่โค้ชคุยมา เราก็ยังไม่ได้พูด และโค้ชก็จะส่งให้เราเอง เดี๋ยวลองมาฟังมุมมองของพี่เขาแล้วกันนะคะ ว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจที่จะใช้โปรแกรมรีบอนนี่คือคำถามที่มัดจะถามกับจะส่งให้กับทีมงานมัดเสมอเลย แล้วก็เราก็สามารถแชร์ why joy ของเราได้ หรือบางทีอาจ why joy เราเนี่ยสำคัญในการที่จะปิดรีบอนปิดการขายได้หรือไม่ได้ เพราะเอาจริงๆพอโค้ชคุยหมดแล้วเขาก็ไม่ได้รู้จักโค้ชแต่เรานี่แหละที่เราจะเป็นคนหนึ่งคนที่จะเชื่อม ให้การตัดหรือเป็นการตัดช่วยในเรื่องของการตัดสินใจของเขาได้มากยิ่งขึ้นด้วย นี่คืออีกหนึ่งหัวข้อเลยที่สำคัญมากๆในเรื่องของการแชร์ why joy นะ แต่บางคนอาจจะมาแชร์ตอนหัวข้อนี้เลยก็ได้ หรือบางคนอาจจะไป แชร์ why joy ตรงไหนก็ได้มันแล้วแต่เคสหน้างานเลย แล้วก็ที่สำคัญเลยในส่วนของหัวข้อสุดท้าย ก็คือถ้าออฟไลน์ก็คือเดินส่งฝากสื่อแล้วก็ชวนเข้า intro ทุกรายเลยไม่ว่าจะปิดรีบอนได้หรือไม่ได้ เราต้องชวนเข้า intro สิ่งสำคัญที่สุดคือถ้าแบบออฟไลน์บางคนนะไปปิดรีบอนตอนเดินไปส่งเขาอะเกือบทุกรายเลย แล้วการเดินส่งเขาบางทีบอกว่าก็ไปเดินพอเราบอกว่าให้ไปเดินส่งลูกค้านะเขาก็ไปเดินส่งแล้วก็ bye bye กันแล้วกลับกันไอ้นี่คือตลกมากๆเลย คือไม่เข้าใจว่าหัวข้อที่5นี้คือไม่ใช่ไปเดินส่งเสร็จแล้ว bye bye แล้วก็แยกย้ายกัน แต่การเดินส่ง พอเราเดินไป แน่นอนว่าลูกค้าบางครั้งเขาไม่กล้าพูดกับโค้ชหรือไม่กล้าพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างที่โค้ชอยู่ตรงนั้น ไม่ได้สนิทกันไม่ได้รู้จักกันมาก่อน เขาอาจจะไม่กล้าถามไม่กล้าพูดไม่กล้าอะไร แต่ช่วงระยะเวลาที่เราเดินไปส่งเนี่ยค่ะ เราต้องถามเขาเลยว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้ฟังเคสฟังโค้ชพูดแล้วสนใจยังไงบ้างบอกเราได้เลย หรือติดปัญหาตรงไหน หรือติดงบหรือติดอะไรไอ้ตรงเนี้ยเรารู้จักกับเขาอยู่แล้ว เราถามเขาได้เลย เราคุยกับเขาได้เลย จริงๆหัวใจสำคัญของการเดินส่งอ่ะหนึ่งคือ cheer up cheer up ก็คือแต่ถามความรู้สึกก่อน ถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าเขาไม่มีงบที่จะกินรีบอนอยู่แล้ว เราก็ไม่ได้สามารถที่จะ cheer up ได้แต่เราต้องพูดอะไรบางสิ่งบางอย่าง ให้เขามั่นใจว่ารีบอนเนี่ยมันคุ้มค่า แล้วพูดเรื่องของเราย้ำไปอีกว่าแกให้ความมั่นใจเขาว่าแกกินแล้วแกลดได้แน่นอน ตอกย้ำเขาไปอีก หรือแกกินแล้วแกสุขภาพดีแน่นอน แกเชื่อเราเราลองมาแล้ว คือตอกย้ำความมั่นใจให้กับเขามากยิ่งขึ้น นี่แหละคือสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะ ในการเดินส่งฝากสื่อ สุดท้ายแล้วถ้าเขาไม่เอาจริงๆ ก็ไม่ต้องซีเรียส สิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องบอกว่างั้นขอเพราะจริงๆก่อนหน้าที่จะเดินส่งอ่ะโค้ชเขาทำกระบวนการที่ชวนอยู่แล้วในส่วนของการเข้า intro หรือโค้ชเขาก็จะบอกอยู่แล้วว่าเดี๋ยวขออนุญาตกลุ่มไลน์นะเผื่อมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็อยากจะแบบว่าเดี๋ยวจะได้พูดคุยกันหรือสอบถามคำถามอะไรก็ได้ยินดีมากๆเลยเพื่อไปดูแลตัวเองก่อนก็ได้แล้วถ้าเกิดสะดวกเมื่อไหร่ก็ค่อยเข้าโปรแกรมรีบอร์นจังหวะนั้นแหละเราต้องเดินส่งเขาแล้วเราต้องพูดด้วย หนึ่งเลยพูดขออนุญาตกลุ่มเขานะเดี๋ยวเราจะจัดกลุ่มนะเผื่อแกมีอะไรสงสัยคือแกถามโค้ชได้เลยในกลุ่มนั้นโค้ชยินดีที่จะตอบและให้ความรู้และสองก็คือว่าถ้าวันนี้แกยังไม่ตัดสินใจนะเราอยากให้แกลองเข้า intro เราก็โปรโมท intro เลย เราอยากให้แกลองเข้า intro ดูหรือถ้าเขาบอกว่าเขายังติดนู่นติดนี่บอกไม่ต้องกังวลก็เดี๋ยวเราจะขออนุญาตส่งลิงก์ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับสุขภาพไปให้แกก่อนแล้วกันนะสักลิงก์2ลิงก์ลิงก์สั้นๆนี่ก็คือสิ่งที่เราจะต้องเดินส่งนะบางคนปิดรีบอลได้กันตอนเดินส่งฝากสื่อนี่แหละได้เยอะมากๆเลยนี่คือกระบวนการของการทำ5บทบาทแล้วถ้าเมื่อกี้ลืมพูดไปในส่วนของการตั้งใจฟังนะต้องบอกแบบนี้ว่าออฟไลน์อ่ะสิ่งเทคนิคที่มัดทำมากที่สุดเลยในการที่จะคุยเคสสมมติว่าเป็นโต๊ะกลมแบบเนี้ยถ้ามัดมีโอกาสได้นั่งใกล้เขานะแล้วพอเขาวอกแวกหรือไม่สนใจฟังหรือ สายตาไปที่อื่นแล้วมัดจะมีเทคนิคของมัดก็คือโดยการจับแขนเขาสักนิดนึงพี่คะ แตะเนื้อต้องตัวเขาถ้าผู้ชายอ่ะแตะได้เลยไงเราไม่ได้ซีเรียสแต่ถ้าผู้หญิงบางทีเราอาจจะแตะขานิดนึงแตะไหล่นิดนึงพอแบบว่าให้เขารู้เอ้ยพี่ตรงนี้เนี่ยมัดว่าตรงนี้น่าสนใจมากๆนี่คือสิ่งที่โค้ชทำแต่บางเคสนะเราจะไปแตะเขาทุกเคสไม่ได้ เราเองเป็นคนที่พาลูกค้ามา เราจะต้องเป็นคนแตะเขาเองหรือดึงเขากลับมาให้ดูโค้ชให้ได้หรือบอกว่าแกลองฟังตรงนี้นะโค้ชพูดน่าสนใจมากๆเลยเนี่ยมันตรงกับแกมากๆเลยในเรื่องของตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก็แล้วแต่ นี่คือเบี่ยงเบนความสนใจของเขาให้เขากลับมาสนใจโค้ชหรือในกรณีที่ของมัดนะถ้าลูกค้าไม่สนใจแล้วหรือว่าเขาเริ่มหลุดสมาธิแล้ว หรือเขาพูดเรื่องอื่นหรืออะไรมัดก็จะนั่งฟังนิ่งๆจนกว่าเขาจะหันกลับมาแล้วเราก็เริ่มพูดต่อเลยนี่คือสิ่งที่มัดทำนะก็คือนิ่งเลยแล้วก็เงียบแล้วก็รอฟังเขาจนเขาก็จะหยุดเองแล้วเราก็สามารถคุยและอธิบายกันได้ต่อไปอีก แล้วตัวเราเองนี่แหละเพราะบางทีลูกค้าไม่ได้รู้จักกับโค้ชสิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องเป็นคนเชื่อมที่ดีเพราะบางทีโค้ชจะบอกว่าเธอตั้งใจฟังตรงนี้หน่อยหรือเธอดูตรงนี้หน่อยบางทีโค้ชก็อาจจะพูดยากมากหรือพูดไม่ได้เลยแหละแต่สิ่งสำคัญที่สุดเรารู้จักกับเขาอยู่แล้วเราก็ต้องคุยเรา การทักแบบมีมารยาทในการที่จะให้เขาสนใจนะ ก็บอกว่าแกลองตั้งใจฟังตรงนี้นะ เดี๋ยวโค้ชอะไม่มีเวลาละโค้ชจะรีบไปทำเคสอื่นอีก แกลองฟังตรงนี้แล้วกันเนาะ อะไรแบบเนี้ยคือดึงเขาให้กลับมาสนใจให้ได้ นี่คืออีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญในระหว่างการทำเคสและโค้ชก็จะทำเคสได้ง่ายมากๆเลย แล้วก็การสร้างบรรยากาศด้วย จริง ๆ บางทีมันอึนอึนอึนไหมคนไม่รู้จักกันอะสองสามคนที่มานั่งกันอยู่อะบางทีเราอาจจะเรารู้ว่าเพื่อนเราหรือเรารู้ว่าเคสคนนี้เป็นยังไงสไตล์ไหน เราอาจจะคุยหรือพูดอะไรให้บรรยากาศมันแบบว่าไม่อึนๆมันสามารถแบบว่ารู้สึกว่าเอ้ยบรรยากาศเป็นกันเอง เราก็สามารถที่จะสร้างบรรยากาศหรือสร้างสีสันอะไรก็ได้นะ ที่ดึงความสนใจของเขามาด้วยเนาะ ไอ้นี้ในส่วนของการทำ5บทบาทแบบหน้างานจริงนะ ก็ถ้ายังไงลองดูแล้วเอาไปปรับใช้กันดู เพราะแต่ละคนแต่ละกลุ่มหรือแต่ละโค้ชที่สอนอ่ะ บางทีอาจจะไม่ได้เหมือนกันหมดทุกคน แต่ในหลักเกณฑ์ของการทำ5บทบาทก็จะประมาณนี้เลย แล้วแต่เคสแล้วแต่หน้างาน เพราะว่า หน้างานจริงอ่ะเคสแต่ละเคสไม่เหมือนกัน เราต้องทำเคสเยอะๆ เราจะได้มีชั่วโมงบินที่สูง แล้วก็เราก็จะได้มั่นใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็เราก็จะรู้เลยว่าเคสนี้เราควรแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างไรบ้าง ก็สำหรับมัดอันนี้คือแชร์ประสบการณ์ในส่วนของการทำหน้างานจริงกับทีมงาน แล้วก็ส่วนตัวของมัดเองด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะ